อะไรเดียน้องชาย
แบนฟูจิไง
เดี๋ยวหลุดตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยเลยปล่อยเซอร์เลย
ปล่อยไปเลย
กูบล็อกเองกูบล็อกเอง
ปล่อยเซอร์อะไรเงี้ย
เล่นได้ไหมวะตัวเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ขนาดนี้ยังเล่นได้เลยเฮีย โอ้โห
Vcash เราเจอ Vcash เพื่อน
โอ้เจอพี่ตั้มว่ะ
เราเจอ Vcash เพื่อน
เฮียเละเป็นขี้เป็นปุ๋ยเฮีย
เข้าใจไหมแกจะกลิ้งไปตามถนนเหมือนก้อนขี้ ปลิวตามลมแกเข้าใจหรือยัง
กูดูเขาบ่อยปะเดี๋ยวกูตบโชว์
สภาพ
เฮียพอร้อยก็งันๆแหละไอ้เฮีย
ไม่เคยเจอแม่งเลยกูจะเล่นยังไงเนี่ยไอ้สัตว์
เฮียพอร้อยก็มาเถอะ
ว่าดิ
ไอ้เฮียเล่นเกมมาเล่นเกมที่นี่มา5 ปีเพิ่งเจอไว้ตั้มตาแรก เละไอ้สัตว์ตาเนี้ยมันสืบ
เฮียกูว่าเผื่อได้ไปอยู่ในคลิปด้วยเฮียรีวิวตัวไว้ได้
ถ้า stream อยู่ปะเนี่ย
รีวิว
ไอ้เฮียกูแบนช่องพี่ตั้มแน่นอนนะกูไม่สนนะกูเกลียด
กูไม่ดูแล้วกูเพิ่งดูเมื่อกี้กูไม่ดูแล้ว
ไม่รักพี่ตั้มละ
เฮีย Vcash สู้ๆอ่ะดูดิ กูแพ้
ตั้มเขาเพิ่งดู
วิ่งรอเลย
แข่งเสร็จ
กูแพ้วิ่งรอเลย
มึงไหวมึงไหวมึงไหว
มงคล มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว มึงรู้ใช่ไหม ว่าไหวของกูหมายความว่าไง
ไปคุยกับลากมะม่วง
อันนี้ไม่ไหวละบอส
ไหวดีเฮีย
โอ้ยอีก โอ้โหเฮ้ยออกไม่ทัน
ไปไม่ทัน
เชี่ยกูเข้ามาต่อข้างใน
ค่อยๆบอลดีกว่าเพื่อนแล้วกูชิปอินให้
ทันลูกหน้ากูต้องตบแล้ววะ
ตัว
ไม่เคยเจอครับพวกคุณตบ กูโดนสกรีน
โอ้ย
บอลไม่มีส่งจ้ะ
ไม่มีเพื่อน
ฉันจำเกมรู้ของนายได้แล้วอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหคิดถึงด้วยโอ้โห
กูไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหไม่ถึงโอ้ชิบหายแล้ว สวย
หันไปลูกกันลูก ลงอะไรอะเพื่อนมึงลอกกู
เกมมันกล้าคุย
มึงลอกกูอย่างเงี้ยเพื่อน
รสชาติแบบนี้มันคือรสชาติของคนพูดโกหก
เชี่ยกูไม่ให้พี่ตั้มยิงไอสัตว์
โอ้โหกันอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จะรั่ว
ถ้าได้ยินดีว่า
ไปคุยกับลากมะม่วง
Oh fuck โอ้โหไอ้เหี้ย เหี้ยเจอลูกเก้า จบเลย
Call me number one point guard of Kanagawa.
เหี้ยแม่งเขาว่าไอ้
ไอ้สัตว์มันมีกี่ท่าไวะไอ้เหี้ย
ทาไปเยอะสุดในเกมแล้วกูว่า
ไหวแล้วไหว
เฮียรีบาวก็แพ้ไอ้เฮียลงเจอตัวเฮียเป็นดาว
ไหว
เหี้ยเรียกเพื่อนกูถอดแท้มากไอ้สัตว์
ตามแม่งมือแตกไอ้เฮียไอ้เฮียฟุดะมันต้องพูดถึง ไอ้สัตว์ดังเป็นขี้เลยเฮีย
เหี้ยจะตบได้ลูกเดียวแค่นั้นล่ะที่เหลือมันงัดสารพัดท่าไม้ตายไปโชว์กู